คลิปนี้ เดี๋ยวพามาดูหกล้อครับใครหาอยู่ น่าจะเป็นร้อยยี่สิบครับ อีซุ เขาบอกว่ามีเทอร์โบนะคันนี้น่าจะเป็นร้อยยี่สิบเลยครับ น่าจะเป็นรถห้างครับ มือสอง เห็นเขาเก็บสีช่วงล่างแล้วนะ น่าจะเก็บสีช่วงล่างแล้วครับ สีเดิม หลอกใหม่ๆครับยังยังไม่ผ่านการทำสีนะสีเดิมครับ มันจอดอยู่ข้างทางนะผมก็เลย เข้ามาดูครับแวะเวียนเข้ามาดู เห็นทางด้าน เอฟ ซี ถามหาเยอะครับว่าหาหกล้อ ไว้ขนข้าวครับ มีภายใน เขาเรียกอะไรเนาะอิสุตาหวานมั้ใช่ไหม ยังเดิมหมดเลยครับนี่พวกบงพวกเบาะ ก็จะมีตามการใช้งานนะครับขาตั้ง เกียร์สั้นครับ คอนโซล อูอยู่ข้างๆครับแต่ไม่เห็นมีคนอยู่ น่าจะปิดทำการครับวันนี้ ฝากของฝากค้างครับ แป้นบงแป้นเบรก เบอร์โทรอยู่ข้างหน้านะเดี๋ยวให้ดูเบอร์โทรครับผมไม่ทราบนะว่าเขาขายราคาเท่าไหร่เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรครับ โทรมาสอบถามกับเจ้าของรถได้เลย อาจจะเป็นทอลั่นนั่น เป็นมอพักไปแล้ว อันนี้คัสซีช่วงล่างครับพ่นเก็บสีไว้แล้ว แหนบเป็นตับเลยครับช่วงยาวนะพี่น้องคิดว่าน่าจะ เท่าไหร่นี่ ผมว่าน่าจะเกินสี่เมตรสามสิบนะ น่าจะเกินเลย ห้าเมตรยี่หรือเปล่า มันมีสี่เมตรสามกับห้าเมตรยี่นะ น่าจะเป็นห้าเมตรยี่ครับ ข้างหลังครับเนบ ชุดเนบนี่เสริมมาเพื่อบรรทุกเลยครับพี่น้อง ฝาตรงฝาท้าย หกน็อตนะ หลังหกน็อตครับ ยางแปดสองห้า ข้างหน้าก็หกน็อตเหมือนกัน เดินดูรอบๆครับ ทะเบียนศรีสะเกษ ไฟท้ายก็ ข้างละ ข้างละคู่เลยครับ ไฟท้ายไฟเลี้ยว ดูพื้นครับ พื้นเป็นพื้นไม้นะครับ ฝาข้างก็ ยังเป็นไม้อยู่ ข้างหน้าใส่แผ่นเหล็กไปแล้วครับ ขนไม้ได้เลย ข้างนี้ก็ประมาณนี้ครับ กระบะเดิมๆนะครับนี่ ไม่มีบุบไม่มีสนิมนะ มันแค่กรอนสีออกครับนี่กรอนสีออก น่าจะตามอายุการใช้งานครับน่าจะรถหลายปีแล้ว ไม่เห็นเจ้าของครับถ้าแบตก็ยังอยู่ครับถ้าเจ้าของก็อยู่ใจสตาร์ทเครื่องฟังอยู่นี่ โอ้แต่ว่าสภาพดีนะผมว่าถ้าราคา ประมาณสัก สองกว่าหรือสามนี่น่าใช้ครับ เดิมๆเลยครับพี่น้อง มีคอกกันด้วยครับคอกสูง เดี๋ยวให้เบอร์โทรครับ เบอร์โทรตามนี้นะพี่น้อง เห็นไหม ศูนย์แปดหนึ่ง สองสี่สอง สองหนึ่งแปดเจ็ดครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะ โทรมา ได้ครับรถอยู่ที่ นี่ครับทางเข้าบ้านโนนจำปาครับ ตรงนี้เลยอู อยู่ที่อำเภอจอมพระครับจังหวัดสุรินทร์ เผื่อท่านใดมองหาอยู่นะพี่น้องรถเอาไว้ ดูการ ขนข้าวครับ โอ้ มันเหมาะเลยนะนี่ น่าจะได้ เกือบสิบตันหรอมั้งเจ็ดแปดตันนั่นแหละถ้าใส่เต็มนี้ไปไหวไหมล่ะ ประมาณสักสามอุ้มได้อยู่นะ ช่วงล่างก็แน่นอยู่ครับ สนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับผม หรือโทรมาเบอร์ผมก่อนก็ได้นะเดี๋ยวจะ พิมพ์ใต้คอมเมนต์ให้ครับ ศูนย์แปดหนึ่ง สองสี่สอง สองหนึ่งแปดเจ็ดครับ